ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะ หากใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานคลื่นความรักนะคะ ดึงดูดคุณมาให้เจอคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบแรนดอมนะ พลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นคุณต้องรับฟังอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เป็นใครลักษณะอะไรยังไงนะ อ่า ใครสนใจนะคะ อยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ กับครูสาก็ไปที่หน้าไบโอนะ แล้วก็คลิกลิงก์ มาได้เลยนะคะ คนของเขา เขานะลักษณะจะเป็นคนพูดตรงโผงผางนะ เจ้าเสน่ห์นะคะ บุคลิกก็คือ คล่องแคล่วว่องไว เป็นคนแบบพูดจารุนแรงอะ แล้วก็มีอีโก้นะคะ บางคนก็ปากร้ายนะคะ แต่ว่าใจดี แต่เห็นในในเรื่อง แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็ออกแนว hyper ด้วย เป็นนักธุรกิจได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานในเรื่องของ ทำเกี่ยวในเรื่องของโบรกเกอร์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพนันเทาๆนิดนึงด้วยนะ ในบางคน เอ่อ เหมือนเขาค่อนข้างแบบมีบารมีนิดนึงอะ ไม่ไม่นิดอะ ค่อนข้างมาก หรืออาจจะเกิดปีวอก เกิดวันที่เก้า เกิดวันที่สามสิบเอ็ด หรือว่าเกิดวันที่สิบแปด หรือวันที่หกได้นะคะ ส่วนพลังงานของคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอเช็คพลังงานหน่อย คุณเป็นคนที่ นิ่งนะคะ สุขุมใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนฉลาดอะ อืม แล้วก็ไม่ขี้วีน ไม่ขี้โวยวาย แต่ลึกๆก็เป็นคนที่เหมือนแบบอ่อนไหวนะ ขี้ ขี้ระแวงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เออ เป็นธรรมดา เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณตอนนี้มันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆพลังงานดีนะ อืม move on ไม่ได้นะคะ รู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่า เหมือนเขาเลือกงาน เลือกชีวิตของเขาก่อน แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ เอ่อ มันเป็นความรู้สึกที่คุณยังติดอยู่ในใจ หรือว่ายังอยู่ในหัวเขาอยู่นะ เพราะไพ่บ่วงรักเนี่ย มันเป็นไพ่ move on ไม่สุด แล้วก็เป็นไพ่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสน่หาเงี้ยก็ได้ อืม แล้วก็เขาก็อยากที่จะศึกษาดูใจหรือว่าคุยกับคุณนะคะ คนนี้อาจจะเกิดลัคนาราศีกุมก็ได้นะ หรือเกิดวันเสาร์อย่างเงี้ยได้นะคะ คนนี้บ้างานมากจริงๆ พลังงานตรงไหม ถ้าตรงนะพิมพ์น้อมรับคำทำนาย เดี๋ยวขอขยายไพ่บ่วงรักก่อนนะว่าคืออะไร อืม บ่วงรักเหรอ แอบมี toxic หน่อยนะ อืม ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเป็นลักษณะเหมือนศึกษาดูใจกันไปก่อน มีแนวโน้มอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ว่ากักความรู้สึกกันนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณก็ชอบคุณแหละ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า อัตราอีโก้นะคะ ยังมีใส่กันอยู่ มีกำแพงใส่กันอยู่นะคะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็หายกันไปเลย ไม่ค่อยได้คุย